ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็พูดถึงวัคซีนที่อยากจะแนะนำก็คือ IPD Pneumococcus Vaccine นะคะ วัคซีนตัวนี้เป็นวัคซีนสำคัญจะช่วยป้องกันโรครุนแรงในเด็ก เช่นปอดบวม เยื่อหุ้มสมองอักเสบ ภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด ซึ่งเป็นโรคที่พบบ่อยโดยเฉพาะเด็กเล็ก และเด็กที่ไปเนอร์เซอรี่นะคะ เด็กจะเริ่มฉีดได้ตั้งแต่อายุ สอง เดือนเป็นต้นไปนะคะ แล้วก็กระตุ้นที่ สี่ เดือน หก เดือน และก็ หนึ่ง ขวบค่ะ วัคซีนตัวนี้ก็จะมีหลายยี่ห้อนะคะ ก็จะมีแบบ สิบ สายพันธุ์ สิบสาม สายพันธุ์ สิบห้า สายพันธุ์ แล้วก็ ยี่สิบ สายพันธุ์ ผลข้างเคียงส่วนใหญ่ก็มีแต่เรื่องไข้ต่ำๆ ปวดบริเวณที่ฉีดเล็กน้อย แต่จะหายเองได้ค่ะ วัคซีนค่อนข้างจะปลอดภัยมาก แล้วก็ลดโอกาสป่วยหนักได้จริงๆ แล้วก็ใครที่มีลูกเล็กเด็กคลอดก่อนกำหนด หรือว่าเด็กป่วยบ่อย หมอแนะนำให้ฉีดตัวนี้เลยค่ะ IPD นะคะ เพื่อทำให้ลูกแข็งแรงลดการนอนโรงพยาบาลค่ะ ราคาของวัคซีนก็ถ้าเป็น IPD สิบสาม จะมี หนึ่งพันแปดร้อย สองพันห้าร้อย ถ้า IPD สิบห้า ก็ สองพันแปดร้อย ส่วน IPD ยี่สิบ ราคา สามพัน บาทค่ะ สอบถามได้ที่คลินิกนะคะ ป้องกันดีกว่ารักษาค่ะ